สวัสดีครับ ช่างตียโสธรนะครับ วันนี้จะมาทดสอบคุณภาพของถ่านชาโคเกรดพรีเมียม ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โดยอุปกรณ์จะเป็น หลอด LED กับถ่าน 9 โวลต์ครับผม ตามมาดูกันเลยครับ ชิ้นแรกจะเป็นถ่านไม้ไผ่นะครับ นำไฟได้นะครับ ตอนนี้จะเป็น bamboo charcoal นะครับถ่านไม้ไผ่นี่คือชิ้นไม้ไผ่ก่อนเผาและก็นี่คือถ่านที่ charcoal ที่ผ่านความร้อน1,000 องศานะครับ ตัวต่อไปเราจะดู ฝักของต้นแดงนะครับ เคยเห็นไหมเอ่ย นำไฟได้นะครับ ตัวสุดท้ายเป็น signature นะครับ จะเป็นฟางข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรนะครับ ดูซิเส้นเล็กๆจะนำไฟได้ไหม นำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งประโยชน์ของถ่านที่นำไฟได้หรือว่าคาร์บอนกราไฟต์ก็คือจะเป็นถ่านที่ปลดปล่อยประจุลบดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศได้ ถ้า บดเป็นผงแล้วเรามาผสมกับสบู่หรือว่าผงพอกหน้าก็จะช่วยดีท็อกผิว ดูดซับสารพิษ ก็ทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น ก็จะเป็นการดูแลสุขภาพด้วยธรรมชาติ 100% เลยนะครับ ชมผลิตภัณฑ์เลยนะครับนี่เป็นสบู่ชาโคเยื่อไผ่นะครับ เราใช้สบู่ที่กวนเทลงในกระบอกไม้ไผ่ เพื่อให้ตัวสบู่ดูดซับน้ำเลี้ยง ของไผ่นะครับ เพิ่มประโยชน์ จากธรรมชาติฟื้นฟูสุขภาพ ถัดมาจะเป็นถุงแครอทนะครับ เป็นอเนกประสงค์ไว้ในรถ ไว้ในที่นอนนะฮะ ดูดกลิ่นฟอกอากาศ ดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือแม้แต่ใส่ไว้ในรองเท้า ถ้าเรามีรองเท้า คู่ที่รักราคาสูงๆนี่ ก็จะช่วยลดกลิ่นอับลดราได้นะผงพอกหน้านะครับ เป็นชาโคถั่วเขียว ภายในซองจะบรรจุด้วยผงชาโคจากฟางข้าวผสมกับผงถั่วเขียว ละเอียดเนียนนุ่มนะครับ เพียงแต่เติมน้ำสะอาด ให้พอข้นเหนียวพอกหน้าไว้ 10-15 นาทีแล้วล้างออก ผิวหน้าท่านจะกระจ่างใสนุ่ม ตัวถัดมา เป็นสบู่ น้ำมันธรรมชาตินะครับ ผสมชาโคจากฟางข้าว ฟองเยอะใช้แล้วผิวสะอาดนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงแน่นอนครับผม ที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แก้ปัญหาฟันเหลืองกลิ่นปากนะครับ เป็นยาสีฟันผสมชาโคจากฟางข้าว เพราะผงชาโคจากฟางข้าวละเอียดเนียนนุ่มกว่าชาโค ชนิดอื่นนะครับ ตัวนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันเป็นแท่นวางมือถือชาโคนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ทุกคนต้องมีมือถือนะครับเวลาดูหนังฟังเพลง เราใช้ตัวนี้ช่วย ในการใช้มือถือ เราลดการจับต้องของมือถือปุ๊บเนี่ยก็จะช่วยดูแลสุขภาพได้ เสร็จแล้วภายใน แผ่นตัวนี้ก็จะบรรจุถุงถ่านไม้ไผ่เกรดพรีเมียมนะครับที่สามารถดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของมือถือได้ ช่วยดูแลสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพเราได้นะครับ กับชาโค ไทยยโสธรนะครับ ขอบคุณมากครับผม